สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเหตุการณ์สยองขวัญครั้งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในชีวิต แบบที่ผมไม่เคยคิดเลยว่า สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงๆ จากการเก็บของมาจากข้างทาง ของน้าที่มาอาศัยอยู่ด้วย แล้วก็กระทำบางอย่าง แบบที่รู้เท่าไม่ถึงการ จนนำมาสู่เรื่องราวทั้งหมด แบบที่ไม่สามารถย้อนกลับไป และไม่สามารถแก้ไขได้อีก เอาเป็นว่า ผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไป ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมอายุ 13-14 ซึ่งในตอนนั้น ผมก็เหมือนกับคนทั่วๆไป ที่อาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ ในครอบครัวชนชั้นกลาง มีพ่อกับแม่ทำงานบริษัท ในตำแหน่งพนักงานออฟฟิศทั่วๆไป ซึ่งถึงแม้จะไม่ร่ำรวยมาก แต่ก็ไม่ขัดสน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จนกระทั่งในวันหนึ่ง เรื่องราวบางอย่างก็มาถึง เมื่อในเช้าวันหนึ่งนั้น แม่ของผมได้รับโทรศัพท์ แล้วก็คุยด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ก่อนที่สักพักแม่จะเดินกลับมา แล้วก็มานั่งถอนหายใจเสียงดัง โดยที่แม่พยายามตั้งสติ แล้วก็พยายามพูดคุยบางอย่างกับพ่อ พี่ ไอ้ตุ่มกับไอ้กุ้งมันจะมาอยู่ด้วย มันจะขอมาอยู่สักพักหนึ่ง ธุรกิจที่พี่เคยเตือนมัน มันเจ๊งหมดแล้ว มันบอกว่าเขาจะมาตามเก็บ มันกลัวโดนไล่ยิง มันเลยจะขอหนีมาอยู่ด้วย จากสิ่งที่แม่ของผมเล่า คือต้องบอกแบบนี้ครับ ว่าน้าตุ่มกับน้ากุ้ง เป็นน้องชายกับน้องสะใภ้ของแม่ ที่ทำธุรกิจบางอย่าง โดยที่ไม่ศึกษา แล้วก็ไม่มีความฉลาดมากพอ เอาแต่กู้เงินมาลงทุน จนเป็นหนี้นอกระบบเกือบล้าน จนพ่อกับแม่ของผมต้องเตือน ว่าให้หยุดสร้างเรื่อง ให้หยุดยืมเงินคนอื่น แล้วเงินที่หลอกใครเขามาลงทุน ก็ให้ไปคุยกับเขาดีๆ ไปประนอมหนี้กับเขา แล้วก็ให้รีบหาเงินทางอื่น เพื่อจะเอาไปใช้คืน แต่ทว่าในวันนั้น วันที่พ่อของผมเคยเตือน น้าทั้งสองก็ไม่พอใจ หาว่าพ่อไปดูถูก ว่าเขาจะทำไม่สำเร็จ จนถึงขั้นพูดขึ้นมาว่า ถ้าพวกเขารวยขึ้นมา เขาจะตัดพี่ตัดน้อง แล้วจะไม่ยุ่งกับพวกเราอีก ทำให้ในวันนั้น หลังจากที่พ่อของผมเตือน แล้วถูกตอกหน้ากลับมา พ่อก็บอกเลยครับ ว่าถ้าแบบนั้นก็ตามใจ จะทำอะไรก็ทำ แล้วก็พาพวกเรากลับมา คือผมเข้าใจเลยครับ ว่าพ่อพูดอะไรไม่ได้มาก เพราะน้าตุ่มเป็นน้องชายของแม่ แล้วก็มีนิสัยนึกถึงแต่ตัวเอง พ่อก็เลยไม่อยากมีปัญหา แล้วก็ตัดปัญหาทิ้งไป และก็นั่นเลยครับ เมื่อตัดภาพมาถึงปัจจุบัน สิ่งที่คิดว่าจะเกิด มันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วด้วยความที่พ่อรักแม่มาก พ่อก็เลยยอมทุกอย่าง แล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาสิ มาอยู่ด้วยกันสักพักก็ได้ มาหาขายของเอาแถวนี้ หรือจะทำโรงงานก็ทำ ตั้งตัวได้เมื่อไหร่ ก็ค่อยขยับขยายออกไป วันนั้นหลังจากที่พ่อบอกแม่ แม่ก็โทรกลับไปหาน้า แล้วก็บอกให้มาอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งถึงวันที่น้ามา ผมก็เห็นว่าน้าขอโทษพ่อ ซึ่งพ่อก็ไม่อะไรมากครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็แนะนำงานต่างๆ เพื่อที่จะให้น้าไปทำผมขออยู่ด้วยสักพักนะพี่ เดี๋ยวพอมีเงินเมื่อไหร่ ผมจะรีบกลับไปเคลียร์ และจะรีบย้ายออกไปอยู่ที่อื่น หลังจากวันนั้น พวกเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน5 คน แล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่า น้าทั้งสองคนอยู่มานาน แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะย้าย เงินค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีจ่าย รวมทั้งการกินอยู่ ก็กินอยู่กับพ่อกับแม่ของผม มีแค่นานๆครั้ง ที่เขาจะซื้อของเข้ามา แล้วจะชวนพวกเรากิน และด้วยความที่ผมค่อนข้างที่จะชอบความเป็นส่วนตัว ผมก็เลยเริ่มอึดอัด แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าผมเกรงใจแม่ จนอยู่มาวันหนึ่ง ซึ่งเป็นประจำทุกปีครับ ที่ครอบครัวของผม มักจะไปเที่ยวค้างคืนด้วยกัน และก็นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ในปีนั้นน้าสองคนก็เลยขอไปด้วย ซึ่งผมก็เซ็งมากๆ แล้วก็เริ่มไม่อยากไป แต่ด้วยความที่เกรงใจแม่ แล้วพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร สุดท้ายก็เลยไปด้วยกัน ในทริปนั้น พวกเราไปค้างกันที่ทะเล ไปเที่ยวกินอาหารทะเลด้วยกัน แล้วก็ปาร์ตี้สังสรรค์ตอนกลางคืน โดยที่นอนค้างกัน2 คืน แล้วก็กลับกันในวันที่3 ซึ่งในบ่ายวันที่3หลังจากเตรียมตัว แล้วก็เก็บข้าวของเสร็จ พวกเราก็นั่งรถที่พ่อขับกลับมา ซึ่งพ่อก็ขับมาเรื่อยๆครับ โดยที่น้าทั้งสองคน ก็หลับมาตลอดเส้นทาง แต่จนกระทั่งถึงในช่วงเย็น ช่วงก่อนที่จะถึงบ้าน ได้ประมาณสัก 4-5 กิโล คือในพื้นที่ตรงนั้น มันเป็นชุมชนเล็กๆเป็นทางถนนแคบๆที่รถสวนกันได้2คัน แล้วบริเวณข้างทาง มันก็จะค่อนข้างสกปรก เป็นแอ่งน้ำที่มีป่า แล้วก็จะชอบมีชาวบ้าน ที่แอบขนขยะมาทิ้ง จนเมื่อรถมาถึงช่วงนั้น ผมที่นั่งพูดคุยเล่นกับพ่อ ก็ได้ยินเสียงของน้า ที่อยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า พี่จอดหน่อย พี่จอดรถให้ผมหน่อย และด้วยความงง ไม่รู้ว่าเพราะอะไร พ่อของผมก็เลยจอด แล้วหลังจากนั้น ผมก็เห็นว่าน้าเปิดประตูลงไป แล้วก็เกิ่งวิ่งเกิ่งเดิน พยายามวิ่งกลับไปด้านหลัง ก่อนที่ผมจะเห็นว่าน้า เอาขาข้างหนึ่งลงไปข้างทาง แล้วก็พยายามก้มหลังลงไป เหมือนกับจะทำอะไรสักอย่าง คล้ายๆจะหยิบของขึ้นมา แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ซึ่งสิ่งที่พวกเราเห็นก็คือ หลังจากที่น้าลงไปข้างทาง น้าก็อุ้มของขึ้นมาอย่างหนึ่ง ซึ่งจากที่ผมดูแล้ว มันก็น่าจะเป็นกล่องโฟม ที่มีคนเอามาทิ้งไว้ข้างทาง คล้ายๆกับพวกกล่องใส่กุ้ง กล่องใส่ปลาหมึก หรือที่ใช้ใส่พวกอาหารทะเลต่างๆ หลังจากนั้น น้าเขาก็วิ่งกลับมา จนพ่อถามกับแม่ว่า ไอ้ตุ่มมันทำอะไร มันไปเอาของของใครมา ซึ่งแม่ก็งงเหมือนกันครับ แล้วก็บอกว่าไม่รู้ ไม่เข้าใจสิ่งที่มันทำเหมือนกัน จนเวลาไม่นาน น้าก็วิ่งกลับมาถึง แล้วก็มาเปิดท้ายรถ ก่อนที่จะเอากล่องใส่เอาไว้ แล้วน้าก็กลับขึ้นรถมา และเมื่อขึ้นมาถึง พ่อของผมก็เลยถามว่า ของสิ่งนั้นคืออะไร แล้วไปเก็บมาทำไม และสิ่งที่น้าบอกครับ น้าเขาได้บอกว่า มันเป็นกล่องโฟม เขาเห็นว่ามันยังดีอยู่ ก็เลยลงไปเก็บเอาไว้ จะได้เอาไว้ใส่ของขาย เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เขาจะไปขายของที่ตลาด จะได้เอาไว้ใส่พวกอาหารแช่เย็น ซึ่งมันทำให้ผมงงมาก ที่ไปเก็บของที่เป็นขยะ แล้วจะเอามาใส่ของกิน เพื่อจะออกไปขายแบบนั้น พอหลังจากที่กลับมาถึงบ้าน ผมก็ไม่สนใจแล้วครับ แล้วก็รีบเอาของลง เพื่อจะแยกย้ายไปทำธุระของตัวเอง แต่คุณผู้ฟังครับ ในวันนั้นเองครับ มันก็ได้เกิดเรื่องบางอย่าง แบบที่ผมไม่คาดคิด คือตอนที่ผมเดินออกไปหลังบ้าน ผมกลับได้เห็นว่า ผมเห็นน้าผู้ชายกำลังยืนอยู่นอกประตู โดยที่ไม่เปิดไฟ พยายามแอนหลังตรงอยู่ในความมืด แล้วก็หันหน้าไปทางรั้วบ้าน ซึ่งผมก็งงครับ ก็เลยพยายามเรียกน้า แต่แล้วก็ปรากฏว่า ตอนที่น้าเขาหันมา ผมเห็นว่าเขาทำหน้าเหยเก เบะปากจนเบี้ยวไปหมด ตาดำเหลือกขึ้นไปด้านบน มือจีบเหมือนกับเท้าหมู แล้วเหมือนกับว่าแกจะร้อง หรือพยายามจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง และจากสิ่งที่เห็นแบบนั้น ผมก็ตกใจมากครับ จนถึงกับร้องตะโกนโวยวาย ว่าผมถูกผีหลอก แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาในบ้าน พยายามตะโกนเรียกหาพ่อ แต่จนถึงตอนที่พ่อเข้ามา โดยความที่พ่อเก็บของ แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านช้า มันก็เลยกลับกลายเป็นว่า ผมเห็นน้าผู้ชาย เดินกลับมาจากหลังบ้าน โดยที่ทุกอย่างปกติ ไม่มีอาการตาเหลือก ไม่มีน้ำหูน้ำตาไหล มือเท้าไม่ได้หงิกเกร็ง แล้วก็ปกติหมดทุกอย่าง ถึงตอนนั้น พ่อมองหน้าเลยครับ แล้วก็งงว่าผมเป็นอะไร แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อจากนั้น แล้วผมก็เห็นว่าสิ่งที่น้าเขาถือมาก็คือน้าถือกล่องโฟมเข้ามาด้วย แล้วก็ทำหน้างง เหมือนงงว่าผมกับพ่อมองอะไร ซึ่งผมก็งงครับ พ่อเองก็งงเหมือนกัน ว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมผมถึงมีอาการแบบนั้น ตุมในกล่องนั้นมันมีอะไร เขาใส่อะไรไว้ อ๋อ กล่องเปล่าครับพี่ ไม่มีอะไรเลย ผมเพิ่งเอาไปล้างมา จะได้เอามาไว้ใส่ของ วันนั้นผมเลยวิ่งขึ้นห้อง แล้วก็ไม่กลับลงไปอีก คือพยายามคิดว่าไม่มีอะไร แล้วผมอาจจะแค่ตาฝาดไป แต่เอาเข้าจริงๆครับ กับทุกสิ่งทุกอย่าง กับภาพที่ผมเห็นในตอนนั้น ว่าน้าเขาเหมือนกำลังจะตาย มันได้ติดอยู่ในหัวของผม จนผมลืมไม่ลง หลับตาก็ยังเห็นภาพ เพราะมันชัด แล้วผมก็มั่นใจมากๆ ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเห็นจริงๆ หลังจากวันนั้นเวลาก็ผ่านไป ผมก็พยายามใช้ชีวิตตามปกติ พ่อกับแม่ก็ไปทำงาน ผมก็ไปโรงเรียน แต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมสังเกตได้ว่า หลังจากที่กลับมาจากทะเลตอนนั้น ทั้งนาผู้หญิงกับนาผู้ชาย เขาแทบจะไม่ออกไปไหนเลย ของก็แทบไม่ออกไปขาย เงินทองก็แทบไม่มีใช้ แล้วก็เอาแต่หมกตัวอยู่ในบ้าน เหมือนกับคนมีปัญหา แล้วก็จมทุกข์อยู่แบบนั้น จนมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น เป็นวันที่ผมเลิกเรียนกลับมา ในช่วงเวลาประมาณ4 โมงเย็น แล้วพอกลับมาถึง ผมก็ได้เห็นว่า ผมเห็นน้าทั้งสองคนนั่งอยู่ที่โซฟา แล้วก็เหมือนทำอะไรกันบางอย่าง เหมือนกับนั่งดูอะไรอยู่เงียบๆ แล้วพอผมเปิดเข้าไป ผมก็ได้พบว่า น้าทั้งสองคนตกใจมาก แล้วก็รีบเก็บของใส่ลังโฟม โดยที่ผมเห็นแวบๆ มันเหมือนกับอะไรสักอย่างสีแดงๆ แล้วเขาก็รีบปิดฝาทันที ผมก็ไม่สนใจครับ แล้วก็เห็นว่า เขายกกล่องกลับเข้าไปในห้อง ผมก็เลยเดินขึ้นไปชั้นบน เพราะไม่อยากยุ่งกับเขา จนวันเวลาก็ผ่านไปอีก มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นเป็นวันหยุด ผมก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า กะว่าจะออกไปหาเพื่อน แต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่ผมเดินลงมา ผมก็เหยียบเข้ากับอะไรบางอย่าง และเมื่อมองลงไป ผมก็ได้พบว่า มันมีขนนกอยู่ในบ้าน แล้วก็กระจายเต็มพื้นไปหมด เหมือนกับนกโดนตี จนขนหลุดกระจายออกมา ผมตกใจมากครับ แล้วก็รู้สึกขนลุกจริงๆ คือทุกอย่างมันไม่ปกติ พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ และเมื่อมองไป ผมก็ได้เห็นว่า ห้องของน้าทั้งสองคนนั้น ที่พ่อให้นอนอยู่ที่ชั้นล่าง เขาได้เปิดประตูแง้มอยู่ คือผมงงมากๆครับ ว่าพวกเขาทำอะไร ทำไมถึงมีขนนกอยู่ในบ้าน แล้วถ้าบ้านเลอะขนาดนั้น ทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรเลย แล้วก็เปิดห้องนอนอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่สนใจอะไรแบบนั้น ผมยอมรับเลยครับ ว่าผมหงุดหงิดมาก รู้สึกขยะแขยง ก็เลยค่อยๆเดินเข้าไป กะว่าจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนที่ผมเดินไปถึง ผมก็ค่อยๆโผล่หน้าเข้าไป แล้วก็มองเข้าไปทีละน้อย และผมก็ได้เห็นว่า ผมเห็นเท้าของน้าผู้หญิงก่อน คือเขานอนอยู่บนเตียง นอนในลักษณะนอนหงาย แล้วพอผมโผล่เข้าไปเรื่อยๆ ผมก็ได้เห็นว่า ผมเห็นน้าผู้ชาย กำลังนั่งอยู่ที่พื้น แล้วก็ก้มอยู่ข้างๆเตียง แล้วในตอนนั้นเองครับ พอน้าผู้ชายเขาได้ยินเสียงผม ก็ปรากฏว่า ผมเห็นว่าเขาค่อยๆลุกขึ้น ค่อยๆเอาหัวขึ้นมาจากกล่องโฟม แล้วก็ค่อยๆ หันมามองหน้าของผม ผมสะดุ้งเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แล้วทำไมถึงมีท่าทางแบบนั้น แล้วอีกอย่างก็คือ ที่หน้าของน้าผู้ชาย มันก็มีแต่เลือดเต็มปาก แล้วก็มีฟันเหมือนกับเขี้ยว กำลังกัดกินอะไรสักอย่าง และก็นั่นแหละครับ ทันทีที่เห็นแบบนั้น ผมก็เลยวิ่งกลับขึ้นห้อง แล้วก็ขังตัวเองอยู่ด้านบน จนในเย็นวันนั้น หลังจากที่พ่อกับแม่เลิกงานกลับมา ผมก็คิดนะครับ ว่าจะบอกพ่อกับแม่ดีหรือไม่ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้บอก เพราะพ่อไม่ชอบเรื่องนี้ พ่อไม่เคยเชื่อเรื่องผี แล้วตั้งแต่ครั้งก่อน ตอนที่ผมเห็นน้าอยู่หลังบ้าน แล้วผมเรียกพ่อเข้ามา หลังจากวันนั้น ผมก็โดนว่าไปรอบหนึ่งแล้ว ผมก็เลยเก็บเอาไว้ แล้วก็ไม่กล้าบอกใคร เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ ที่ผมต้องทน ต้องรู้สึกแปลกประหลาดทุกวัน จนมีอยู่วันหนึ่ง เป็นคืนก่อนวันที่ผมจะไปเข้าค่าย ผมก็เลยตื่นเต้น รู้สึกนอนไม่ค่อยหลับ และในคืนนั้นเองครับ ตอนที่ผมพยายามข่มตา พยายามนับแกะให้หลับไป แต่แล้วก็ปรากฏว่า อยู่ๆผมก็ได้ยินเหมือนกับเสียงสวด เป็นเสียงเหมือนคนสวดมนต์เสียงดัง แต่ทว่า เป็นเสียงสวดภาษาอะไรก็ไม่รู้ เป็นภาษาที่ผมฟังไม่ออก เหมือนกับไม่ใช่ศาสนาพุทธธรรมดา โดยที่มันแว่วมาจากหน้าห้อง เหมือนกับเสียงนั้นมันอยู่ในบ้าน กำลังนั่งสวดอยู่ในบ้านของผม ผมตกใจกลัวมาก แต่ในห้วงความรู้สึกหนึ่ง ด้วยความอยากรู้ ด้วยความใจดีสู้เสือ ผมก็เลยพยายามรวบรวมความกล้า เอาหูไปแนบฟังที่ข้างประตู และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เอาหูไปแนบ ก็ปรากฏว่า มันมีเสียงพูดกลับมา ถามว่ามึง ได้ยินกูใช่หรือไม่ ผมล้มเลยครับ รู้สึกว่ามันน่ากลัวแบบสุดๆจะออกไปข้างนอกก็ไม่กล้า ก็เลยกระโดดกลับมาที่เตียง กลับมานอนคลุมโปงจนถึงเช้า จนกระทั่งถึงตอนที่พ่อกับแม่ตื่น ผมถึงกล้าออกมา แล้วก็รีบอาบน้ำ ลากกระเป๋าไปที่รถของพ่อทันที วันนั้นเป็นวันที่ผมเข้าค่าย ซึ่งผมก็ดีใจ แล้วก็แอบคิดว่าตัวเองโชคดี ที่คืนนี้ไม่ต้องอยู่บ้าน ทำให้ในวันนั้น ผมก็เลยพยายามลืมทุกอย่าง แล้วก็ไปสนุกกับเพื่อนๆหลายคน ซึ่งในคืนวันนั้น ที่ค่ายก็จะมีกิจกรรมหลายอย่าง คือมีทั้งเดินทางไกล มีการสอนดูดาว จนกระทั่งมาถึงฐานสุดท้าย ซึ่งเป็นจุดที่ว่า พวกเราจะต้องเดินไปทีละคู่ เพื่อเข้าไปที่กระท่อมเล็กๆแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปในไห ก่อนที่จะต้องจำออกมา แล้วก็เอามาบอกครูฝึกว่ามีอะไร ผมก็เดินเข้าไปกับเพื่อนครับ แล้วพอขึ้นไปบนกระท่อม ผมก็ได้เห็นว่า ทุกอย่างมันมืดสนิท แล้วก็มีเพียงแค่ไฟดวงเล็กๆที่ส่องอยู่ข้างๆกับไห ผมก็เลยค่อยๆเดินเข้าไป และเมื่อเดินเข้าไปถึง ในขณะที่ผมกำลังจะล้วง ก็ปรากฏว่า อยู่ๆมันเหมือนกับมีคนมากระซิบข้างหู แล้วก็พูดด้วยเสียงแหบๆเป็นน้ำเสียงที่เยือกเย็น โดยที่พูดกับผมว่า กลับไป ไม่งั้นเดี๋ยวน้องมึงตาย อุ้ย เฮ้ย เชี่ย ไอ้กิจ ไอ้เวน มึงกระซิบข้างหูกูทำไม มึงพูดเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไร มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย กูกลัวนะเว้ย กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย ใช่แล้วครับ เสียงที่ผมได้ยินนั้น มันไม่ใช่เสียงของเพื่อน แล้วเพื่อนของผมก็ไม่ได้ยิน มีเพียงแค่ผมได้ยินคนเดียว ผมก็เลยพยายามมองไปรอบๆแล้วก็คิดว่า ครูฝึกน่าจะแกล้ง แอบพูดเข้ามาจากข้างกระท่อม เพราะผมไม่มีน้อง แล้วก็เป็นลูกคนเดียว คืนนั้นผมยอมรับเลยครับ ว่าใจเสียไปหมดแล้ว แต่ผมก็ยังอุ่นใจ เพราะด้วยความที่อยู่กันเยอะ ผมก็เลยยังพอสนุกได้ แล้ววันนั้นก็จบไป จนกระทั่งมาถึงเช้าอีกวัน ซึ่งในวันนั้น เป็นวันที่ต้องแสดงรอบกองไฟ พวกเราก็เลยซ้อม แล้วก็คิดบทที่จะแสดงกัน แล้วด้วยความที่ผม ได้รับบทบาทให้แสดงเป็นพ่อ ให้เล่นคู่กับแม่อีกคนหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไร เช้าวันนั้นก็ซ้อมไปเรื่อยๆ แต่แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อถึงในตอนหนึ่ง เพื่อนผู้หญิงคนที่แสดงเป็นแม่ เขาก็เดินเข้ามาใกล้ แล้วก็เอามือมากอด ก่อนที่จะเอาหน้ามาแนบชิด จนเพื่อนคนอื่นถึงกับกรี๊ด แล้วก็แซวกันว่า สองคนนี้แอบเป็นแฟนกัน ก็เลยกล้าที่จะกอดกัน แต่คุณผู้ฟังครับ อันที่จริงมันไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าหลังจากนั้น ผมก็ถึงกับต้องขนลุก แล้วก็สยองขวัญแบบสุดๆเมื่อเพื่อนคนนี้ เธอได้กระซิบข้างหูผมว่า ช่วยด้วย ช่วยแม่กับน้องด้วย ผมผลักเธอออกไปเลยครับ จนเพื่อนผู้หญิงคนนั้นล้มลง แล้วเธอก็ร้องไห้ออกมา และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ สิ่งนั้นก็คือว่า เธอก็รู้สึกงงตัวเองเหมือนกัน ว่าเธอเป็นอะไรไป แล้วทำไม เธอถึงจำอะไรไม่ได้ เหมือนกับผีเข้าแบบนั้น จนถึงในเย็นวันนั้น ที่ผมบอกเพื่อนๆว่า ผมขอถอนตัว วันนี้ขอไม่แสดงแล้ว ผมก็เลยไปนั่งอยู่ข้างๆ เพื่อพยายามสงบสติอารมณ์ และในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมนั่งอยู่ ผมก็ได้เห็นว่า ผมเห็นรถคันหนึ่งขับเข้ามา เป็นรถตู้ของโรงเรียนที่ผมอยู่ และเมื่อเขาเข้ามาถึง ผมก็ได้เห็นครู 2 ถึง 3 คน ที่ไม่ได้มาด้วยกันตั้งแต่แรก เดินลงมาจากรถตู้คันนั้น แล้วก็คุยกับครูคนอื่น คุยกันด้วยความเคร่งเครียด ก่อนที่อีกสักพัก คุณครูคนหนึ่งจะเดินเข้ามา แล้วก็มาจับแขนผม บอกให้ผมเข้าไปคุยกับเขา หนู พงศธรใช่ไหมลูก หนูเดินตามครูมาหน่อย เดินเข้าไปคุยกับครูแป๊บหนึ่ง ผมก็งงเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิด หรืออาจจะผิดที่ว่า ผมผลักเพื่อนผู้หญิงคนนั้นออกไป จนทำให้เธอมีแผลที่แขน ผมก็เลยเดินตามไปเงียบๆแล้วพอเข้าไปถึงใต้ตึก ครูผู้หญิงคนหนึ่งก็ถามว่า ถ้าครูมีข่าวร้ายมาบอก ผมจะฟังเลยไหม หรือจะกลับไปฟังที่โรงเรียน แล้วในตอนนี้ ผมจะต้องกลับบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวครู จะไปส่งที่บ้านของผมเอง และเมื่อมาถึงขนาดนั้น ผมบอกว่าผมขอฟังเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม หรือเกิดอะไรขึ้นกับที่บ้าน และเพียงเท่านั้นเลยครับ ครูเขาก็เอามือมาจับแขน แล้วก็บอกให้ผมนั่งลง ให้ทำใจให้สบาย เพราะว่าในตอนนี้ แม่ของผมเสียแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเหตุจะรุนแรง แต่ท่านก็เสียไปอย่างสงบ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อได้ยินแบบนั้น หูของผมอื้อไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วครูเขาก็บอกว่า พวกเรื่องรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมค่อยไปฟังที่บ้าน ตอนนี้พ่อของผมรออยู่ ให้ขึ้นรถตู้กลับไปเลย ส่วนพวกข้าวของต่างๆเดี๋ยวครูจะตามเก็บให้อีกที ผมช็อกมากเลยครับ แต่ก็บอกตรงๆเลยว่า ผมไม่มีน้ำตาสักหยด เพราะในใจลึกๆผมก็ยังไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น คิดว่าครูอาจจะฟังมาผิด หรืออาจจะมารับผิดคน แต่คุณผู้ฟังครับ เมื่อผมกลับมาถึงบ้าน ผมก็ได้พบว่า ผมเห็นพ่อใส่ชุดดำอยู่ แล้วก็มีญาติของพ่ออยู่อีก 2-3 คน ผมก็เลยถามกับพ่อว่า มันเกิดอะไรขึ้น แม่ตายแล้วจริงๆใช่ไหม ซึ่งพ่อก็ก้มหน้า แล้วก็บอกให้ผมไปอาบน้ำ จะได้ไปรับศพแม่ที่โรงพยาบาล เพียงเท่านั้นแหละครับ มันก็เท่ากับว่า ทุกอย่างถูกยืนยันชัดเจนแล้ว ผมล้มลงกับพื้น แล้วก็ร้องไห้ออกมาทันที แล้วก็พยายามถามกับพ่อว่า แม่เป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมแม่ ถึงได้จากไปกระทันหันแบบนั้น พ่อเลยเล่าให้ฟังว่า พ่อเจอแม่อยู่ในห้องของน้า นอนตายคู่อยู่กับน้าผู้หญิง เสียชีวิตหมดเลยทั้งสองคน ส่วนน้าผู้ชาย หนีออกจากบ้านไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหน คือแม่กับน้าผู้หญิง น่าจะถูกน้าผู้ชายฆ่า โดยการเอามีดแทง แล้วก็แทงคนละเกือบ10 แผล ซึ่งมันทำให้ผมช็อกมาก แล้วก็ร้องไห้จนแทบหมดสติ หลังจากนั้น พอผมเริ่มตั้งสติได้ พ่อก็เข้ามาถามว่า ผมเคยเห็น ของที่อยู่ในกล่องโฟมหรือไม่ ข้างในนั้นมันมีอะไร ซึ่งผมก็บอกว่าไม่รู้ เพราะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แล้วพ่อก็ได้บอกว่า ตอนที่พ่อมาเจอศพ พ่อเห็นมีดเล่มหนึ่งอยู่ในกล่อง แล้วมีดเล่มนี้ ตำรวจก็สันนิษฐานว่า เป็นมีดที่ใช้ฆ่าแม่กับน้าผู้หญิง เขาก็เลยเก็บไปตรวจ เอามีดอันนั้นไปเป็นของกลาง จนหลังจากที่ผลชันสูตรออกมา ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ คือมีดเล่มนั้นเป็นอาวุธ ที่ใช้จบชีวิตแม่กับน้าจริงๆแล้วอะไรทราบไหมครับ หลังจากที่ผลชันสูตรออกมา พ่อของผมก็แทบบ้า เมื่อทางเจ้าหน้าที่บอกว่า ผู้เสียชีวิต ได้เสียไปทั้งหมดเลย3 ศพ คือ1 คนเป็นน้าผู้หญิง อีก1 คนก็คือแม่ แล้วอีก1 คนนั้น ก็คือลูกในท้องของแม่ ที่เพิ่งเริ่มจะตั้งครรภ์ แต่ยังอยู่ในลักษณะก้อนเลือด แล้วก็ยังไม่ทรมานอะไร ตอนนั้นวุ่นวายไปหมดเลยครับ พ่อของผมก็แทบบ้า ผมก็แทบจะเป็นซึมเศร้า จนย่ากับยายต้องมาดูแล จนกระทั่งผ่านไปประมาณ1 เดือน ก็มีตำรวจติดต่อพ่อมา โดยที่เขาแจ้งว่า เขาเจอตัวคนร้ายแล้ว แล้วด้วยความที่พ่อโกรธมาก พ่อก็เลยถามเลยครับ ว่าอยู่ที่สน.ไหน จะไปกระทืบมันให้ตาย ยังไงวันนี้ ก็จะต้องมีคนตายอีก1 คน แต่สิ่งที่ตำรวจเขาบอกครับ คือเขาได้บอกว่า ตอนนี้ศพของคนร้าย อยู่ที่โรงพยาบาล เพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วไปจมน้ำอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว แล้วตอนที่พ่อไปโรงพยาบาล สิ่งที่ตำรวจเอาให้ดูก็คือ มันเป็นกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่ง ที่เขียนด้วยลายมือของน้า โดยที่มีใจความประมาณว่า ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมควบคุมไม่ได้ มันเป็นใครก็ไม่รู้ มีดมันสั่งให้ผมทำและก็นั่นแหละครับ นั่นคือจุดจบของคดีนี้ โดยที่พวกเราคิดกันว่า มีดเล่มนั้น น่าจะมากับกล่องโฟม แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้นาผู้ชายทำ แล้วของก็น่าจะแรงมาก คือตั้งแต่ที่ได้มาวันแรก นาก็ถึงกับยืนตาค้าง ไปยืนชักเกร็งอยู่หลังบ้าน แล้วที่มาของของเหล่านั้น ก็ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน และในปัจจุบัน มีดเล่มนั้น ก็น่าจะเป็นของกลางอยู่ที่โรงพัก สุดท้ายจากเหตุการณ์นั้น อีกอย่างที่ไม่รู้ก็คือ ขนนกที่ผมเห็นคืออะไร หรือน้าของผมอาจจะเชือดมากิน แล้วพวกเสียงสวดต่างๆพฤติกรรมแปลกๆอีกหลายอย่าง มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่า น้าของผมอาจจะถูกผีเข้า โดนผีที่มาจากของเหล่านั้น และจากความรู้เท่าไม่ถึงการ เก็บของมั่วๆมาจากข้างทาง มันทำให้คนเสียชีวิตถึง4 คน คือทั้งน้าผู้หญิง ทั้งแม่ของผม ที่ถูกน้าผู้ชายแทง แล้วก็ตัวของน้าผู้ชายเอง ที่ไปจมน้ำแบบไม่มีสาเหตุ แล้วก็น้องตัวเล็กๆของผม ที่ไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลก